ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้น้องชิบะก็จะพาไปเอาของในเกม Build a Boat นั่นเอง วู้ฮู้ วันนี้เราก็มาในแก๊งเดิมทุกคน นี่เลยแก๊งเดิมเลย แต่แค่ครั้งนี้เรากลายเป็นมะพร้าวไปแล้ว เพราะว่าเราเผลอไปตอบรับการเข้าร่วมกลุ่มมะพร้าว แล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกกลุ่มมะพร้าวนะทุกคน วันนี้เราจะสอนไปเอาของก็คือ เรียกว่าเป็นประตูวาร์ปประตูมิติได้มาสี่ชิ้นครับทุกคน เราขอวาร์ปไปในด่านนั้นก่อนนะ ตอนนี้เราก็ถึงด่านแล้วทุกคน นี่คือด่านคริสตัลนั่นเองที่ด่านที่จะเอา ก็คือเราใช้เลยนะ เรียกว่าที่ยิงสีทองเนี่ย ยิงขึงเอาไว้ แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ยิงที่คริสตัล ยิงจนมันแตกทุกคนยิงมันแตก ยิงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะว้าไปอีกมิติหนึ่งที่จริงไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ที่เราถือก็ได้ทุกคนใช้ปืนใหญ่ที่เหลือก็ได้ เหมือนกันทุกคนแต่ว่าเราใช้นี้เพราะว่ามันรวดเร็วกว่าเห็นไหมถ้าใช้เนี้ยมันติด เราก็เลยใช้อันนี้ดีกว่าทุกคนแต่ว่ามันใช้แล้วมันผลักตัวเองไง เราก็เลยทำไงดีก็ต้องเล็งไปเรื่อยยิงคริสตัลน่ะ จนกว่าจะว้าไปอีกมิติหนึ่งค่ะทุกคนต้องยิงให้แตกนะ ถ้ายิงไม่แตกนี่ไม่ว้านะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะว้าไปอีกมิติหนึ่งตอนไหน เพราะว่ามัน random ทุกคน ตอนนี้ยิงไม่ได้เลยอะใช้ปืนเฮ้ยไอ้ล้ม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 เฮ้ยไม่ได้เอาจรวดติดหลังมาด้วยอะเฮ้ยไปไปเฮ้ยล้มล้มล้มอะไรอะไรเฮ้ยรอดอยู่ ยังรอดทุกคนยังรอด ยิงอย่างเงี้ย ไอ้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตาย ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ใช้ระยะเวลานานหน่อย เราจะเร่ง speed นะ เร่ง speed เลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในมิติวาร์ปพร้อมกัน3คนแล้ว อีกคนหนึ่งมาใน โซนหัวโลกนะทุกคน เราก็จะเข้าไปในทางนี้ทุกคนจะตรงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย ตอนนี้เราก็ตรงไปอ้าวผิดทาง โอเค เมื่อกี้เราหันผิดทาง มันมีแค่ทางเดียวแค่เราไปนั่นเอง เดินไปเรื่อยทุกคนเราจะเจอนี่แล้วว่าประตูว่าเป็นโพรงค่ะทุกคนแล้วเข้าไป ปุ๊บก็จะเจออย่างนี้พอเจออย่างนี้แล้ว ทุกคนก็ไปทางด้านซ้าย เพื่อไปเอาคริสตัลชิ้นแรกทุกคนต้องไปทางด้านซ้ายก่อนนะ คือต้องเรียงระดับเลยไปทางด้านซ้ายก่อนทางนี้ มันจะมีประตูวาร์ปสีเหลืองก็เข้าประตูวาร์ปสีเหลืองไป เข้าเลย โอเคพอเข้าประตูวาร์ปสีเหลืองเสร็จปุ๊บก็เข้าประตูวาร์ปสีชมพูต่อ เข้ามาเลยโอ๊ยติดโอ๊ยโอเคแล้วก็เข้าประตูวาร์ปสีน้ำเงินครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บก็เข้าประตูวาร์ปสีดำ หรือเปล่า เอาคิดกันใช่ละ เข้าไปปุ๊บก็จะเจอคริสตัลสีขาวที่วางอยู่นั้นทุกคนก็ไปหยิบมาเลย ไปหยิบมา นี่พอได้แล้วก็ยกกลับไปไว้ที่ เกาะกลางที่เราเห็นตอนเริ่มต้นทุกคนก็ไปสีเดิมคือสีดำ โอ๊ยติดโอ๊ย สีน้ำเงิน อ้าว สีน้ำเงินแหละ แล้วก็สีชมพู เข้าไปปุ๊บ ก็ไปเอาสีเหลืองต่อ เอาสีเหลืองต่อเอาสีเหลืองเข้าประตูวาร์ปสีเหลือง เข้าไปก็จะเอาตรงนี้ทุกคนก็เอา คริสตัลสีขาวไปวางทางด้านซ้ายทุกคนเป็นทางด้านซ้ายสุดเลยถ้าเรามองตรงนะจะเป็นทางด้านซ้าย โอ้ยขึ้นไม่ได้ยกคริสตัลก็ขึ้นไม่ได้อะ <coughs> โอเคขึ้นแล้ว นี่ทุกคนตรงไปก็วางทางซ้ายเลย ปุ๊บ พอวางเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ไปประตูด้านขวาทุกคน ไปประตูด้านขวากันเลย ทุกคนก็จะเห็นประตูวาร์ปสีเขียวก็เดินเข้าไปในประตูวาร์ปสีเขียวเลย โอเครอเบคอนชายก่อนเพราะเราก็ไม่ได้รู้ทางหรอกมีแค่เบคอนชายที่รู้ทาง จริงๆเราก็สื่อสารนะทุกคนไม่ใช่สื่อสารทางคอวิดีโอที่เป็นสื่อสารกันทางตรงเสร็จแล้วก็เข้าไป สีเทาทุกคนสีเทา ใช่ไหม อ๋อสีเทาสีเทาทุกคนสีเทา ใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่าเอาดีๆนะอย่าเข้าผิดนะโอเคสีเทาทุกคน เข้ามาปุ๊บก็จะเจอคริสตัลสีส้มเลยเฮ้ยทุกคนคิดว่าทำไมง่ายอย่างนี้อ่ะ ทำไมง่ายอย่างนี้เลยไม่ใช่ทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็จะดูว่าคริสตัลอีกอันหนึ่งเอายังไงทุกคนออกประตูวาร์ปสีเทาเลย ออกเสร็จปุ๊บ ก็ เข้าไปประตูวาร์ปสีเขียวต่อเพื่อที่จะไปวางคริสตัลนะทุกคนสีส้ม โอเค เดินไปเรื่อยๆเลย <coughs> ไปเอาคริสตัลวางกันเลย โอเคเอาตกอีกละ อันคริสตัลนี้วางทางด้านซ้ายครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่นะด้านขวา วางทางด้านขวาอีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะเอ้ยมันมีประตูวาร์ปแค่สองอันอะเอ้ยอันหนึ่งเข้าที่ไหนอะแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคน เข้าประตูวาร์ปสีเขียวเลยเพราะว่าเบคอนชัยบอกมา เข้าประตูวาร์ปสีเขียว เข้าเลย เข้ามาปุ๊บก็เข้าประตูวาร์ปสีขาวต่อ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอประตูพวกนี้ก็เข้าประตูวาร์ปสีอะไรอะ สีม่วง สีม่วงแล้วอะไรสีม่วงหรือสีชมพูดีสีม่วง โอเคนี่ก็จะเจอคริสตัลสีเหลืองแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็กลับไปทางเดินเลยครับทางเดิมเลยครับทุกคน สีม่วง เอาบั๊ก เอาทำไมบั๊กเนี่ยโอเคหายบั๊กแล้ว โอเคเข้าไปกันเลย ออกประตูวาร์ปสีเขียว เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเบคอนชายสงสัยว่าถ้าเข้าผิด ทางก็จะเป็นอะไร เอาไปวางนะครับทุกคนอันนี้ก็เหลือที่สุดท้ายที่ต้องวางคือตรงกลางแล้วก็เมื่อกี้ที่เบคอนชายเข้าไปผิดทางเบคอนชายบอกว่ามันเป็นทางให้เข้าต่อไปเรื่อยแล้วเข้าไปถึงสุดมันจะไม่มี กล่องไม่ใช่กล่องมีคริสตัลให้นี่ถ้าวางเสร็จแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อลังการไม่ เอฟเฟกต์ไม่เอาเอฟเฟกต์เรื่องเอฟเฟกต์นี่ดีกว่าแล้วเราได้แล้วทุกคนแต่ว่า บินไปหาผัวยังไม่ได้เลยเขาก็เลยเก็บให้ทุกคนเอ้ยตอนไม่กล่องปิดอะปกติถ้าได้เราต้องเปิดไม่ใช่เหรอโอเคสงสัยน่าจะบั๊กแหละ ยูฮูเราจะบินกลับไป บินกลับไป บินกลับไปสู่ความตาย โอเคครับทุกคน อุ้ยได้มาตั้ง40 บาทนี่อุ้ยตังค์ครบพันแล้วตังค์ครบพันแล้วทุกคน อันนี้คือประตูวาร์ปค่ะทุกคนเป็นสีประตูวาร์ปนี่เอาอย่างนี้เลย โอ้นะว่าสีประตูวาร์ปสามารถ paint สีได้ แล้วการ paint สีก็เกี่ยวกับประตูวาร์ปด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆด้วยนะ โอเค ไปกันเลย บ๊ายบายนะ ก่อนจะไป ขอเปิดกันค่ะคนอีกไหมถ้าไปย้อมสีอย่างนี้ โอเค เมื่อกี้สีเมื่อกี้บินไปหาผัวมาเข้าใหม่ โอเค เนี่ยเห็นไหมเราจะเกี่ยวกับ ถ้าเราเข้าประตูสีขาวใช่ไหม มันจะไปสีแดง วิธีย้อมสีก็ใช้เนี่ยเลย ที่ paint สีทุกคนย้อมไปที่ตัว แล้วก็มันจะเชื่อมกัน ถ้าเราเข้าประตูสีดำจะเข้าประตูสีดำ ถ้าเราเข้าประตูสีดำอ่ะจะไม่มีทางไปเป็นประตูสีขาวแน่นอน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปสิ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ล็อกคอล็อกขาด้วยล็อกขาเอ้ย ไม่ล็อกอ่ะ เอ้ย ไม่ล็อกอ่ะ โอ้ ไปละ